โอ้ยคุณแม่ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เห็นเลยว่าหน้ากระชับขึ้นทันทีเลยนะคะ ลองดูได้เลยค่ะ แตกต่างจากข้างนี้เห็นชัดเจนมาก รู้สึกสบายผิวอุ่นๆที่ผิวแล้วก็ไม่เจ็บไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะ ดีมากชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะตัววีมาไทยนะคะ ช่วยกระชับหน้าของเราค่ะ แล้วก็คนที่มีปัญหาเรื่องแก้มห้อยแก้มย้อยหรือว่าหน้าบานเนี่ยก็ช่วยได้นะคะ รวมถึงช่วงเหนียงด้านใต้คางตรงนี้ก็ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยเห็นกรอบหน้าชัดด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เจ็บไม่มีเข็มแล้วก็ไม่มีแผล หลังจากที่ทำทันทีเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้งเที่ยวต่อชิลๆได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็มาเดินเล่นที่ เอ็มควอเทีย ค่ะ หลังจากที่ทำวีมาไทยกันไปนะคะสองแม่ลูกก็แต่งหน้าแล้วก็มาชิลๆกันที่ เอ็มควอเทีย ก็มากินขนมกัน หน้ากระชับขึ้นมากไหมคะ
สวยงาม
บ๊ายบาย สำหรับใครที่สนใจทำโปรแกรมวีมาไทยยกกระชับนะคะ ก็สามารถทำได้ที่นี่เลยค่ะ
ค่ะที่ V Design Clinic ในโรงพยาบาลวิภาวดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ